โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอใช่ไหมครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการเขียนวงจรและก็ประกอบนะครับ ของ INVERTER นะครับ จะแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ โดยใช้หม้อแปลง อ่า นะฮะ อ่า ขด primary อ่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ secondary ก็จะเป็น อ่า สิบสอง ศูนย์ สิบสอง นะครับ แล้วก็ใช้ ไอ ซี เอ่อ เบอร์ เอ็น อี ห้าห้าห้า นะครับ ห้าห้า พี ไม่ใช่ แล้วก็ MOSFET มอเตอร์ R ต่างๆนะครับ จะทำในการเราจะประกอบขึ้นมา แปลงไฟ สิบสอง โวลต์ เป็น INVERTER เนี่ยนะครับ สิบสอง โวลต์ เป็น สองร้อยยี่สิบ ก็ต้องเขียนวงจรก่อน C ต่างๆนะครับ โอเค นี้เราจะประกอบอะไรเราก็ต้องเขียนวงจรให้ได้ก่อนนะครับ หม้อแปลงนะครับ แรกก็วาดขา ไอ ซี กันแล้วกันนะครับ อืม เอาง่ายๆเลยนะครับ สี่เหลี่ยมเลยกัน โอ้ เหลี่ยมตรงนี้ก็ใหญ่ๆนะนะครับ สี่แปดขา โอเค อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่า นี่เป็นขา ขาแปด อืม แล้วก็ขาสี่นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นไฟ ไฟบวกก็แล้วกัน อืม โอเค ตัวนี้ C หนึ่งตัวนะครับ C เดินวงจร นี่บวก สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ บวกลบ ภาพมานี่ อ่า น่าจะพอเห็นนะครับ ตัวนี้ก็ลบ ขาหนึ่ง อันนี้เป็นขาหนึ่ง ขาหนึ่งลง ขาหนึ่งลงกาวนะครับ ขาสี่เป็นกาวเลี้ยง อยู่นี่ โครงสร้าง ไอ ซี นะครับ เบอร์ เอ็น บี ห้า ห้า พี นะครับ อ่า ตามขานี่เลย ขาแปดนี่น่าจะเป็น วี ซี ซี นะครับ เอาเท่าที่กาว อันนี้เป็น เป็นกาวนี่เป็นขาหนึ่ง เป็นไฟลบนั่นเองนะครับ แล้วก็ทิกขาเจ็ด ขาเจ็ด ตัวนี้ผ่าน R อ่า R มาเลี้ยงวงจรที่ขาเจ็ด ตัวนี้เท่าไหร่ R สี่จุดเจ็ด โอห์มนะครับ ให้ สี่จุดเจ็ด K สี่จุดเจ็ด K นะครับ อืม แล้วก็ ขา ขาหก อืม ขาหกข้างอันนี้ ขาหกก็ ผ่าน R นะครับ ตอนนี้จะเป็นตัว R oscillator นะครับ R ขาหกหนึ่งตัว ขาหกเป็น R อ่า ร้อยยี่สิบ K นะครับตอนนี้ ร้อยยี่สิบ K โอห์ม ขาหก เป็นคร่อมไฟมาเลี้ยงวงจร ไอ้ oscillator นะครับ แล้วก็พ่วงขาอีก เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว อืม อืม จรมันมีหลายอย่างนะครับ แล้วก็มี C นะครับ มี C อ่า C ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น oscillator C นี่จะต่อกับขาสองนะครับ ตัวนี้ขาสองกับขาหกจำกันนะครับ ก็จะมี C oscillator อีกตัวหนึ่ง ลงกาวนะครับ ลงโคลมเองก็ตัวนี้เป็น ร้อยนาโนนะครับ ร้อย N เองร้อยนาโน อืม ห้าสิบโวลต์นะครับห้าสิบโวลต์ มันต่ำนะครับเพราะไฟเราแค่สิบสองโวลต์เอง แล้วก็ จะมีขาห้าอีกขาหนึ่งนะครับเป็น C ค่าเดียวกัน ตัวนี้ เป็นร้อยนาโนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ลงกาวเหมือนกัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ N นะครับ หรือหนึ่งศูนย์สี่นั่นแหละครับเนี่ย อืม อ่ะร้อยนาโนโอเค แล้วก็จะมีวงจร ขาสามนะครับขาสามจะเป็น output นะครับ output ขาสาม สามเป็น output oscillator ก็จะไปต่อกับหม้อแปลง transformer นะครับ ตัว นี้แล้วกันนะหม้อแปลงไว้วันนี้ เขียนสองพจน์นี้กัน อืม โอเค อืม มีสองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่ะโวลต์นะครับ วี เอ ซี นะครับ อืม ตัวนี้ก็เป็น อ่าตัวนี้กด primary ฝั่งนี้นะครับ V มี secondary นะครับอันนี้ก็เป็น สิบสอง นะครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง นะครับ โอเค เข้าวงจรได้ อ่า ตัวนี้ต้องมี MOSFET มาควบคุมนะครับ MOSFET MOSFET สองตัวนะครับ เพื่อทำหน้าที่ on off นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะ MOSFET ใช่ไหมเขียนไม่ค่อยเก่งตลอดเลย สัญลักษณ์จะไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ จำได้ว่าขีดสองขีดนี่แหละ ขีดแล้วก็ลูกศรเข้า จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ภาพนี้ นี่ ตัวนี้ก็ลูกศรเข้าเป็น MOSFET นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเบอร์นี้นะครับ MOSFET เป็น I R I R F นะครับ Z C C N นะครับ สองตัวนะตอนนี้ MOSFET
หาเพราะมึงนี่มือมึงนี่ถ่ายวิดีโอหาไม่
อืม นะครับ
มือเดี๋ยวก็แป๊บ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 
แล้วก็นี่ MOSFET ตัวนี้
มึงชอบเนี่ย มือ
อ่าก็มา
มึงจะซูมมึงจะหาอะไรทำไมอะ
ต่อ สิบ เค นะครับ ต่อ สาม สิบ เค สิบ เค อาร์ สาม นะครับ
ขึ้นไปสิ
สิบ เค โอห์มนะครับ
ขึ้น
แล้วก็มี R อีกตัวหนึ่ง สองจุดเจ็ด เค นะครับ ลงกาวนะครับ ลงกาว เอ่ออันนี้ สองจุดเจ็ด เค นะครับ ตัวนี้ต่อมาที่ขาเบสไอ้ขา gate นะครับ ขา gate ขา gate ของ MOSFET นะครับ ขา drain ขาซอสนะครับ เป็นเบอร์ ไอ พี เอฟ ไอ อาร์ เอฟ นี่แหละ Z นะครับ
เครื่องน้ำมันเครื่องอ่ะ ไม่ย่อยไม่หยังบ่
โอเค อีกตัวหนึ่ง
ฮ้อนเบิ่งนะ
ขา gate ขา source
ว่านะเบิ่งว่ามันฮ้อนแล้วเด้
ขาซอส ขาซอส ขาซอสลงกาวเลยนะครับของ MOSFET ขา drain ก็ต่อกับอ่า ฝั่ง สิบสอง โวลต์ตัวหนึ่ง สิบสอง ออกนะครับ ตัวที่เป็น center ต่อ สิบสอง โวลต์ครั้งหนึ่งขา drain นะครับ แล้วก็ ลงกาวจะมีชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ชุดที่สองโอเคจะมีชุดนี้อ่าชุดนี้ สิบสองโวลต์ตัวนี้ก็วิ่งมานี่เลยนะฮะ อืมเข้า เข้า เข้าตรงศูนย์เลยนะครับ center เลย ตัวหนึ่งก็จะเป็น MOSFET อีกตัวหนึ่งก็มานี้
ต้นเล็กๆต้นใหญ่ๆไม่ลดเยอะๆต้นเล็กๆลดเยอะๆ
อืม
พูดเป็นร้อยๆทีแล้วมันก็อย่างนี้
โอเคครับตัวนี้อ่ะ เขียนไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะครับ MOSFET โอเคนี่ตัวตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นอ่า ตัวนี้ขา ตัวที่สองขา อ่าขา drain นะครับ ขา drain ขา source ขา gate ขา drain ก็ ต่อกับ ตรง สิบสอง โวลต์ขด secondary นะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ ขา gate ตัวนี้จะต้องมีทรานซิสเตอร์มา control อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนขาซอสก็ลงกาวไปนะครับตัวนี้ เป็น MOSFET ขา gate ก็จะเป็นใช้ทรานซิสเตอร์ มาบังคับนะครับ โดยจะ ใช้ทรานทรานทรานซิสเตอร์ เอ็น พี เอ็น หนึ่งตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์ช่างมันก็จะวัดคล่องหน่อย ขา C นี่จะรับแรงไฟมา จากนี้นะครับ ขา C ผ่าน R หนึ่งตัวนะครับ ขา C รับแรงไฟมา ตัวนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มหนึ่งตัวนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะขออภัย ฟังเสียงเอาแล้วกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม ตัวนี้เข้าขา C ขา C ก็จะเข้าขา gate นะครับพ่วง คำสั่งตัวนี้ แรงไฟเข้าขา gate ด้วย ขา E นะครับ อันนี้ขา C นะครับขา B ขา C เอ้ยขา E นะครับ ขา E ลงกาวนะครับขา E ลงกาว E ลงกาว ขา A ขาเบสจะไบอัสมาจากอ่านี่นะครับ R คำสั่ง อาร์ สิบ เค นะครับ คือขา output นั่นเอง ตัว output ตัวนี้นะฮะ คำสั่ง output ที่ออกจากขา ไอ ซี ขาสามนะครับ ของ ไอ ซี ตองห้านะครับ จะมา อันนี้ครับเข้าที่ขาเบสนะครับ ของทันเตอร์จะเป็นเบอร์ เอ็น พี เอ็น อะไรก็ได้นะครับ เป็นใช้เป็น ในวงจร B บี ซี ห้าสี่เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น บี ซี ห้าสี่เจ็ด โอเค อาจจะไม่สวยหรูนะครับ ช่างแมวไม่ได้เก่งเขียนวงจรนะครับ โอเค R ครบ MOSFET ครบ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เมื่อเราเขียนวงจรได้แล้วก็ ต้องดำเนินการประกอบนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับวงจร ก็เป็นแนวทางนะครับ คือ จะทำ INVERTER ใช้เองนะครับ อืม INVERTER นะครับ อืม อ่าเราเหลือไม่มีอ่าอ่า อ่า INVERTER ง่ายๆแล้วกัน อ่าสิบสองโวลต์ เป็น สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ สองโวลต์ ดี ซี นะครับ อืมโอเค อาจจะไม่ค่อยเด่นอาจไม่สวยนะครับ ให้ดูวงจรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวติดต่อตามตอนต่อไปก็จะเริ่มประกอบนะครับ MOSFET ก็เบอร์เดียวกันนะครับเป็นเบอร์ อ่า I I R F Z สี่ สี่ N นะครับหรือเบอร์อื่นก็ได้นะครับ อ่าตอนนี้เป็นหม้อแปลงเล็กก็ใช้ประมาณนี้ก่อน ก็บวกลบ C ก็อ๋อลืมบอกไป C ก็ อ่า C สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครนะครับ ก็ทับสิบหกโวลต์นะครับ ไม่มีก็ค่าอื่นก็ได้นะครับ ช่างแมวก็ จะมีค่านี้อยู่ อืม ปินเก่ามีอยู่ สามพันสามร้อย ไมโครก็คงจะใช้ค่านี้ นะครับมีอยู่ C ก็เนี่ย จากปินก็มีนะครับเนี่ยหนึ่งศูนย์สี่น่าจะใช่ อ่าก็โวลต์ไม่เกินอยู่แล้วครับโวลต์ต่ำๆแค่สิบสองโวลต์ยังไงโวลต์ก็ไม่เกิน โอเค ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวเก่านี่แหละ เท่าที่มีนะครับโอเค ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ